สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ พอดีหน่อยคิดอยากซุปบักเขือนะคะ กลางคืนหน่อยก็เลยแช่ข้าวไว้ เช้ามานึ่งข้าวเหนียวจ้า ซุปบักเขือต้องกินกับข้าวเหนียวนะคะ ถึงจะแซ่บนะคะ แล้วก็ต้มน้ำเดือดๆ นะคะ ใส่น้ำปลาร้านะคะ มะเขือ มะเขือนี่ก็ได้จากไร่ยายหวินนะคะ เอามาให้ปลูกเองนะคะ แล้วเราก็มาคั่วพริกกระเทียมหอมนะคะ ใส่กันเสร็จแล้วเราก็ตำๆ ให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตำมะเขือที่เราต้มสุกแล้วนะคะ โคเรโคเรให้มันเข้ากันนะคะ ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย ผงนัวเล็กน้อย แล้วก็น้ำปลาอีกกระตึ๊ดหนึ่งนะคะ ตำโคเรโคเรอีกรอบหนึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี แล้วก็ผักชีฝรั่งนะคะ เขาเอิ้นอิหยังอะ มันแปะๆ เปๆ เขานั่นนะจ๊ะ แล้วหน่อยก็มีทอดปลานิลด้วยนะคะ หมักเอง อยากกินผักก็เลยนึ่งฟักทองแล้วก็ดอกแคด้วยนะคะ แล้วก็มีทอดไก่หมูยอด้วยนะคะ อาหารเช้ามื้อนี้นะคะ อีสานอีสานนะคะ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ